<coughs> วันพุธที่ 19 มกราคม 2566 ที่วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เฝ้าวัดอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด ก็เสียงนกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้นกอะไรบ้าง ที่มากที่สุดก็เป็นเสียงนกกระจอกนะ วันนี้อยากจะพูด <coughs> เรื่องกรรมและผลของกรรมตามหลักพุทธศาสนา หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่มากในเรื่องของกรรมและผลของกรรมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน โดยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดมาจากกรรมเก่าที่ทำไว้และส่งผลมาถึงชาตินี้ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด <coughs> แท้จริงแล้ว กรรมคือการกระทำ เมื่อเรากระทำอะไร มันก็จะเกิดผลของกรรมก็คือวิบาก วิปากะ กรรมวิปากะคือผลของกรรม เช่นเราตบมือ มันก็จะเกิดเสียงดังขึ้นมา การตบมือคือกรรมคือการกระทำ เสียงที่เกิดขึ้นนั่นก็คือผลของกรรม เรากินข้าวแล้วเราก็อิ่ม การกินก็คือกรรม อิ่มก็คือผลของกรรม เมื่อเราเดินทางไปที่ไหน การเดินทางของเราคือกรรม เมื่อเราไปถึงจุดหมายนั่นคือผลของกรรม การเจ็บไข้ได้ป่วยของเราก็เกิดจากกรรมเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเราเจ็บป่วยมันเกิดมาจากผลของกรรมเก่าที่เราทำไว้แต่ชาติปางก่อนทั้งหมดใช่ไหม <coughs> เมื่อวานหลวงตานั่งหั่นฟืน นั่งกระโยงนะ แบบที่คนไทยเราชอบเวลาทำอะไรเราก็จะนั่งแล้วก็ทำงานนั่นทำงานนี่ใช่ไหม นั่งหั่นฟืน ก่อไฟต้มยา ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า วันเนี้ย เช้านี้ มีอาการปวด ตรงสะเอวเหมือนเดิมก็คือ กระดูกทับเส้น สะดุ้งเฮือกเลยนะ เลย ได้รับคำตอบแล้วว่า กระดูกทับเส้นนี้มันเกิดมาจากอะไร เราคิดว่ากระดูกทับเส้นเกิดมาจากการที่เราไปทำร้ายงูให้หลังหัก ก็เลยทำให้เรามาเจ็บ ตรงในส่วนนี้ การเจ็บครั้งนี้ ทำให้เราระลึกถึงว่ามันเกิดมาจากอะไรอ๋อ จับได้แล้ว เรานั่งกระโยง ทำงานนานจนเกินไป ก็เลยย้อนลึก ถึงไปที่ตอนเราอยู่ วัดป่า วัดป่าเนรัญชราที่จังหวัดศรีสะเกษ เรานั่งหั่นฟืนก่อไฟต้มยาบ้างต้มไก่ให้หมาบ้างทุกวัน นะ ติดต่อกันนาน จนในที่สุดมันก็เลยกลายเป็นการเจ็บปวดที่หลัง ทีแรกเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าเรา เจ็บป่วย ที่ไตเกิดจากไตวาย ผ่านไป 2-3 วันเอ้ามันไม่ใช่นี่หว่า มันเกิดที่ข้อต่อที่สันหลังเหนือ ข้อต่อ ขั้นสุดท้ายที่ตะโพกขึ้นมาอยู่สัก 2-3 ข้อ 2 3 4 5 ข้อนั้นแล้วราวๆนั่นแหละมันเจ็บปวดมากๆเลย เราก็คิด ว่า มันเจ็บปวดติดต่อกันมาหลายวันน่ากลัวจะเป็นเวรกรรมเก่าของเรา เราต้องส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เราก็เลย นั่งคิดนอนคิดส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรไม่รู้ว่าเราเคยไปทำ อะไรให้ใครเจ็บ ป่วย จนเป็นทุกข์ทรมานมากมันก็เลยต้องมาชดใช้ใช่ไหม เราทำแล้วแล้วมันก็คลาย เราก็เข้าใจว่าอ้อคงจะเป็นเช่นนั้น แต่ แท้ที่จริงแล้วสาเหตุที่มันคลายก็เพราะว่า ตั้งแต่นั้นเราก็ไม่ค่อยได้ไปนั่งท่าเดิมอีกใช่ไหม เสร็จแล้ว จากนั้นไม่กี่วัน 2-3 วันเราก็เดินทางออกจากวัดนะ เพื่อย้ายที่อยู่อาศัยเราก็ไม่เคยไปนั่งในท่านั้นอีกเลย มาจนถึงเมื่อวานเนี่ยนะเป็นเวลาทั้งหมดถึง10 วัน อาการเจ็บปวดแบบดั้งเดิมมันก็หายไปจนแทบจะไม่มีเหลือเลย จนมาถึงเมื่อวานเย็นเนี่ย เราก็มาหั่นฟืนก่อไฟต้มมะระขี้นกเพื่อจะกิน ผลที่เกิดขึ้นเป็นผลแห่งกรรมการกระทำที่เรานั่งผิดท่า มาเช้านี้เราก็เกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมาที่กระดูกข้อสันหลังเหมือนเดิมที่สะเอวอะนะ เจ็บปวดสะดุ้งเฮือกเลย รู้แล้วว่ากูจับได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะมันนั่งท่านี้นี่เองมันทำให้เกิดอาการเจ็บปวด ที่สะเอว นะ ถ้าเรา ระวังตัวเราไม่นั่งท่าเดิมอีกมันก็จะหาย เพราะว่าเวลาเรายืนตรงแล้ว <coughs> แล้วเราเดินไปมาไปมา มันไม่เป็นนะมัน ในที่สุดมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมที่ไม่เคยเจ็บปวดอะไรมาก่อน ก็เลยจับได้แล้วกรรม มันคืออะไร <coughs> กรรมเกิดจากการกระทำการที่เราเป็นโรคไตวายนะ เกิดจากการกระทำของเราเองก็คือเราไปกินยา แพทย์แผนปัจจุบัน ติดต่อกันนานถึง5 ปี มันก็เลยเป็นโรคเรื้อรังหรือคือโรคไตวาย การที่เรา <coughs> เป็นโรคไตวายเพราะเราเป็นโรคเบาหวาน นะจึงต้องไปกินยา การที่เราเป็นโรคเบาหวานเพราะเราเคยไปตรวจ เราเจ็บป่วยเราเคยไปตรวจเลือดที่ คลินิกชุมชน หมอตรวจพบว่าน้ำตาลในเลือดของเราสูง หมอบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน ต้องกินยาติดต่อกันเขาก็จ่ายยามาเราก็กิน ไปตามหน้าที่ของเราใช่ไหม กินไป กินไปกินไปไอ้เรื่องเบาหวานมันจะลดลงน้ำตาลจะลดลงหรือไม่เนี่ยนะเราไม่รู้หรอกแต่เวลาเราไปตรวจ ที่คลินิก มันก็จะมีผลการตรวจเลือดออกมาว่าน้ำตาลในเลือดของเราขึ้นสูงหรือลดลงต่ำ ด้วยเครื่องมือที่หมอตรวจ <coughs> แต่ เราก็ยังต้องกินยาควบคุมอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เบาหวานมันสูงกว่านั้นนะ แต่ถ้าหากว่าเบาหวานมันอยู่ในระดับนั้นนานหมอก็จะ บอกให้เรางดกินยาไม่ต้องกินยาต่อก็แค่นั้นเอง แต่ส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่า ระดับน้ำตาลในเลือด ที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขหรืออนามัยโลกวางไว้นั่นนะมันต่ำกว่าความเป็นจริง ในความเป็นจริงในชีวิตของเราเนี่ยนะ เราก็กินของหวานกินอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่เราชอบกินหวานเป็นลมขมเป็นยาใช่ไหมแต่เราก็ชอบกิน สมัยก่อนโบราณโบราณ เราไม่ได้มีตู้เย็น ไอ้ของหวานต่างๆเราจะได้กิน หลายๆวันทีเป็นครั้งเป็นคราวเราก็ทำกินเองหรือบางทีก็มีแม่ค้าทำขายหาบขายมาผ่านมาบ้านเราเราก็ได้ซื้อกิน นะแต่ทุกวันนี้ของหวานทุกชนิดมันอยู่ในร้านค้านะเสร็จแล้วมันก็มาสถิตอยู่ในตู้เย็นของเรา เราก็เลยกินมันบ่อยโดยเฉพาะน้ำอัดลมต่างๆนะ พวกนี้ ล้วนแต่เป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดโรคเบาหวานทั้งสิ้น เมื่อเรากินทุกวันทุกวันน่ะน้ำตาลมันเอ่อในเลือดของเรา เราไปตรวจสุขภาพหรือเราเจ็บป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ หมอก็ต้องตรวจเลือดของเราแล้วก็พบว่าน้ำตาลในเลือดของเราสูง หมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็บังคับให้เราจ่ายยาให้เรากินกินติดต่อกันติดต่อกันนะ แล้วก็จะมีวันนัด นะวันนั้นวันนี้ต้องมาพบหมออีกเพื่อรับยาไปกินให้ติดต่อกัน ใช่ไหม จนในที่สุดเราก็กลายเป็นโรคเบาหวานถาวร กินติดต่อกัน 4-5 ปีในที่สุดเราก็เกิดโรคขึ้นมาอีกโรคนึงคือโรคไต ไตเสื่อมไตวาย เราจะพบว่าคนป่วยโรคเบาหวานที่เดิน ไปหาหมอเดินอยู่ในคลินิกชุมชนในแต่ละตำบลนั่นนะเดินเหมือนผีดิบทั้งนั้นเลย กระจึกกระจัก อาการโรคไตเนี่ยมันแสดงออกที่การเดินที่แข้งขาของเรานะ คนป่วยเป็นโรคไตก็จะมีสภาวะที่ อาการแข้งขาอ่อนแรง เดินไม่สะดวก เป็นกันทุกคน นะ ล้วนแต่เกิดยา ของโรงพยาบาลก็คือยาฝรั่งทั้งสิ้น ในสมัยโบราณเราก็ไม่ค่อยจะเป็นโรคนี้กัน นานๆที นะคนที่จะป่วยเป็นโรคนี้ก็มักจะเป็นคนรวย คนรวยเป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าคนรวยมีสตางค์ซื้อของหวานกินบ่อย <coughs> แล้วก็กินข้าว ขัดใช่ไหม ซึ่งเต็มไปด้วย น้ำตาลเยอะ แต่มีวิตามินแร่ธาตุที่สูญหายไป มันไม่เหมือนข้าวกล้องที่คนโบราณเรากิน นะไหม ธรรมชาติที่มันควบคุมกันรักษากันมันก็ขาดหายไปทำให้เราเป็นโรคเรื้อรัง แม้แต่โรคอื่นๆก็เช่นกันโรคมะเร็ง เราไปทำบาปทำกรรมอะไรมาป่วยเป็นโรคมะเร็ง ก็เกิดจากการกินทั้งสิ้น อาหารการกินที่เรากินเข้าไปทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยสารเคมี สารเคมีที่มันเกิดมาจากการค้าของฝรั่ง ส่งสารเคมีชนิดต่างๆเข้ามาขายให้แก่ชาวไร่ชาวสวนได้ใช้กัน เมื่อใช้ไปนานๆนะมันก็เข้าไปอยู่ในอาหารในผักในหญ้าต่างๆในน้ำด้วยนะ โดยเฉพาะน้ำนี่สำคัญที่สุดนะ ยาฆ่าหญ้ายาพ่นแมลงอะไรต่างๆมันตกไปในดินฝนตกลงมาก็ซึมลงไปในดินนะ ไปผสมในน้ำแม่น้ำลำคลองอะไรต่างๆเราเอาน้ำ นะ มาทำเป็นน้ำดื่ม มันอาจจะสะอาดจริงอะนะแต่ว่ามันไม่สามารถขจัดสารพิษได้ เรากินสารพิษต่างๆเหล่านี้สะสมเข้าไปสะสมเข้าไปทำให้เราเกิดโรคต่างๆมากมายโดยเฉพาะโรคมะเร็ง ก็เกิดจากสารพิษเหล่านี้อันนี้สาเหตุอย่างหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญที่สุด มะเร็งเกิดจากเครื่องมือของ โรงพยาบาลและการวินิจฉัยของแพทย์ในโรงพยาบาล เมื่อเราไปตรวจเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ หมอจะบอกเราว่าคุณเป็นมะเร็งนะต้องรีบรักษา ถ้าไม่รักษาคุณก็จะมีอายุไม่ยืนยาว คนเรากลัวตายนะ ก็ต้องรีบรักษาโดยเฉพาะคนที่มีประกันชีวิตใช่ไหม ก็ไม่กลัวเราไม่ตั้งใจ ประกันชีวิตเขาจ่ายให้ เรียบร้อย นะเป็น <coughs> ตกเป็นเครื่องมือให้หมอให้โรงพยาบาลหาเงิน นะเราก็นอนเจ็บป่วยไปให้หมอรักษา ผ่าตัด ฉายแสงคีโมสารพัดและเสร็จแล้วก็หัวล้น ผมร่วงออกมาเจ็บปวดทรมานทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เกิดจากการรักษามะเร็ง <coughs> ในที่สุดเราก็ คนป่วยก็ เผาโดนเผานะมันหายตรงไหนอ่ะมันไม่หายหรอก แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะหายหรือไม่หายสิ่งที่เขาได้ไปแล้วก็คือค่ารักษาพยาบาล ที่เขาได้จากคนป่วยบ้างได้จาก บริษัทประกันชีวิตบ้าง มันเป็นธุรกิจหาเงินทั้งสิ้น <coughs> เมื่อเราเป็นโรคไตมันก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่หมอทำก็คือว่า ล้างไตนะหรือกับการเปลี่ยนไตใช่ไหม ล้วนแต่คุณจะต้องเสียเงินทั้งสิ้น นะ มันก็เป็นอาชีพของเขาอีกนั่นแหละ สิ่งที่ไม่น่า เสียคุณก็ต้องเสีย สิ่งที่ชีวิตที่มันยังไม่น่าตายคุณก็ตาย ตายอยู่ในมือหมอในเครื่องมือหมอนะ หมอเขาไม่ได้ใส่ใจหรอกคุณจะหายหรือไม่ เขามีหน้าที่ในการรักษาและก็ได้เงินทอง นั่นเป็นธุรกิจของเขา เพราะฉะนั้นคุณต้อง ระวังตัวเอง อย่าตกเป็นทาส อย่าตกเป็นเครื่องมือ ให้เขาใช้หาเงิน เพราะร่างกายของคุณ นะ เมื่อเจ็บป่วยแล้วมันมีการ นะ เจ็บปวดทุกข์ทรมาน แล้วก็เสียเงินเสียทอง นะ คุณเสียทั้งนั้น เป็นเรื่องกรรมของคุณทั้งนั้นเอง นะ กรรมของคุณ ที่ไม่มีสติปัญญา แล้วก็ไปตกเป็นเครื่องมือของโรงพยาบาลของหมอ ให้เขาใช้คุณนะเป็นเครื่องมือหาเงิน คุณจะไปโทษใครไม่ได้หรอก นั่นแหละคือกรรมและผลของกรรมที่มันเกิดขึ้น ส่วนโรคภัยไข้เจ็บ เช่นการ เกิดโรคติดต่ออะไรต่างๆ อันนั้นก็เป็นธรรมชาติของโลกนี้ เมื่อเราเกิดมา เราก็ต้องมาผจญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครหลีกพ้นนะ แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินนะ ก็หนีเชื้อโรคไม่พ้น รัชกาลที่ 4 เสด็จไปว่ากอหัวหิน เพื่อไปดูสุริยุปราคาตามที่พระองค์ได้คำนวณไว้ว่ามันจริงหรือเปล่า ใช่ไหม เสร็จแล้วพระองค์ก็ติดเชื้อมาลาเรียมาจากที่นั่นก็ สวรคต ใช่ไหม พวก เจ้าทั้งหลายแหละ จนถึงพระเจ้าแผ่นดิน มีเงินมีทองมีอำนาจอะไรต่างๆมากมาย จะซื้อหยูกซื้อยาอะไรต่างๆกิน แต่ก็กินก็ได้ ก็ไม่น่าจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไร ใช่ไหม แต่ก็ ทำกรรม ให้แก่ตัวเอง ด้วยการกิน การกิน การดื่ม การประกอบ กิจกรรมประจำวัน ที่นำโรคภัยมาสู่ตัวเอง ก็ต้องเจ็บป่วยนะ ล้มหมอนนอนเสื่อ เหมือนกับคนธรรมดานะ นั่นคือกรรมและการกระทำ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเรา ที่เราประสบ ปัญหาต่างๆนะ ที่ว่ามันเกิดจากกรรม ต้องพิจารณาอยู่ว่า กรรมนั้นคืออะไร เราลำบากยากจน เราจะไปโทษกรรมเก่าเลยไม่ได้ นะ เราต้องโทษว่า 1 สติปัญญาของเราน้อย 2 เราไม่ได้แสวงหาช่องทางที่จะสร้างความร่ำรวยให้แก่ตัวเอง นะ 3 เราขี้เกียจ ส่วนการที่เราเกิดมาเป็นลูกคนยากคนจนนั่นน่ะมันก็เป็นธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิดเราไม่ทราบหรอกนะ ว่าเราจะไปเกิดเป็นลูกคนรวยหรือคนจน แต่ลูกคนจน นะ ก็สามารถสร้างความร่ำรวยขึ้นมาได้มากมายก่ายกอง เศรษฐีที่ร่ำรวยเป็นแสนเป็น หมื่นล้านแสนล้านเขาก็ หลายคนเขาก็ไม่ได้ คาบช้อนเงินช้อนทองออกมา เขาก็ เกิดเป็นลูกคนยากคนจนละมาแสวงหาทีหลัง ด้วยสติปัญญา ด้วยความคิด ช่างคิดช่างทำและขยันทำ ขยันเก็บ เขาจึงร่ำรวยขึ้นมาได้ นะ ดังนั้นความร่ำรวยก็ไม่สามารถที่จะไปโทษกรรมเก่า นะ ว่า เราทำกรรมมาไม่ดีทำให้เรายากจนมันก็ไม่ใช่ มันเป็นเพราะเราใช้ชีวิตไม่เป็นนะ ลูกตาสีตาสายายมียายมาเกิดมานะ เรียน ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรสูงส่ง แต่เขาก็สามารถ ประกอบสัมมาอาชีพ จนร่ำรวยเป็นล้านหลายสิบล้านหลายร้อยล้านหลายพันล้านขึ้นมาได้ เช่นเดียวกันนั่นแหละ เกิดจากสติปัญญาและการกระทำของตัวเอง ยิ่งมาถึงยุคนี้ยุคออนไลน์เนี่ยนะการจะร่ำรวยเนี่ยนะมันง่ายนิดเดียว พลิกฝ่ามือ มันขึ้นอยู่กับว่าเราได้แสวงหาช่องทางที่จะรวยแล้วหรือยัง เราทำมาหรือยัง นะ หลายคนในยุคออนไลน์เนี่ยรวยข้ามวันข้ามคืนแค่ปีเดียวเนี่ยจากคนที่ไม่มีอะไรสามารถมีรายได้เดือนละล้านได้นะทุกวันนี้นะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องทางที่เราไปเจอนั้นนะมันเป็นช่องทางที่ดีที่บริสุทธิ์ไหม เขาหลอกเราไหม บางทีเขาก็หลอกเรานะออกข่าวโอ้โหโคมโคมนะ เอารูปรถรูปอะไรต่างๆ มาโอมาอวดกันว่าเนี่ยเขารวยจากการสร้างนี่นะแล้วก็เขาก็เรามาชักชวนเราไป นะ ชักชวนให้เราเป็นลงทุน เท่านั้นหมื่นเท่านี้แสนนะจะได้รับผลตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็หลงเข้าไป เราไปทำกับเขาเสร็จแล้วเราก็ซื้อสินค้ามากองไว้ในบ้านเต็มไปหมดเลยขายไม่ออกไม่รู้จะขายให้ใครนะ นั่นก็เป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมที่เรากระทำลงไปนะแต่บริษัทบางบริษัทเขาก็มีวิธีการที่ดีก็คือซื่อตรงนะแล้วก็ไม่เก็บเงินเก็บทองของเราด้วยไม่ได้ลงทุนไม่ได้ชักชวนให้เราไปลงทุนทำอะไรแต่ชักชวนเราไปร่วมงานช่วยทำงานให้เขา เสร็จแล้วก็รวยขึ้นมาด้วยแผนงานที่เขาสร้างขึ้นมานะ เขาก็ให้ค่าตอบแทนของเรานั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะก็เป็นกรรมและผลของกรรม เราก็ต้องรู้จักเลือกว่าเราจะประกอบกรรมแบบไหนกับใคร มันจึงจะร่ำรวยได้นะ ทุกสิ่งที่อย่างเกิดจากการกระทำ เกิดจากสติปัญญา เกิดจากความขยันขันแข็งของเรา หลวงตาเนี่ยอายุ 67 แล้ว เสียดาย เจอไม้งามยามขวานบินนะ รู้ว่าอะไรจะเป็นอะไรนะ เห็นเขาร่ำรวยกันก็รู้ว่าออนไลน์นะสุดยอด แต่พอคิดจะมาทำจริงๆสายตานี่กลับแย่ลงแย่ลงแย่ลง ทำไม่ได้ ความสามารถประสิทธิภาพในการวางแผนนะ จัดการอะไรต่างๆเนี่ยมันสูญไปหมดเลย จึง ไม่สามารถที่จะร่ำรวยมันเขาได้ ไม่ใช่ว่าเกิดจากความไม่รู้และความขี้เกียจนะ แต่เกิดจากความทุพพลภาพของสายตา ใช่ไหม ไม่เป็นท่าจริงๆ ถ้าอายุยังหนุ่มสายตายังดีนะ รับรองไม่แพ้ใครเลยไอ้เรื่องที่จะทำมาหากินให้ร่ำรวยเนี่ยนะ เคยรวยมาแล้วนะ รวยมาแล้ว แล้วก็ถูกทำลายนะกลายเป็นคนจน ก็วิ่งสร้างรวยขึ้นมาอีกก็จนอีกใช่ไหม เพราะว่าชีวิตที่เราอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้อยู่ตามลำพัง เราอยู่กับคนอื่น บางทีเราเก่งจริง เราขยันจริง เราชาญฉลาดในการคิดหาเราหาได้เยอะ แต่คนที่อยู่กับเรานั้นเป็นคนที่ ไม่รู้จักหา รู้จักแต่ใช้ รู้จักแต่ที่จะทำลายทรัพย์สินที่เราได้มา นั่นก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง กรรมที่เราไปได้คู่ที่มันไม่เหมาะสม ไม่ได้ส่งเสริมให้เราร่ำรวย เราก็ต้องประสบกับความลำบากยากจนตลอดไปนะไหม มีบุคคลมากมายในโลกนี้ที่เก่งมาก ขยันขันแข็งมากนะ หาเงินเก่ง แต่ไม่รวยสักที ก็เพราะว่า มีคู่ครองที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง ดังนั้นก็ เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเรื่องคู่ครองเนี่ยนะ จะว่าการแสวงหาคู่ครองที่ ดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของกรรมเก่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไอ้เรื่องกรรม ไอ้เรื่องการหาคู่ครองมันก็เป็นเรื่องของเราเองนะ บางทีเราไม่ได้หามีคนมาเจอเราเขามารักมาชอบเรา เรามีกิเลสตัณหา เราก็ตกร่องป่องชิ้นไปอยู่กับเขา ไอ้กิเลสตัณหาการตัดสินใจที่จะไปอยู่กับเขานั่นแหละคือกรรมการกระทำของเรา เสร็จแล้วเราก็ได้รับผลของกรรม นะ นี่แหละ เรื่องของกรรมมันละเอียดอ่อน อย่าไปโทษแต่ชาติก่อนอย่างเดียวนะให้พิจารณาชาตินี้แล้วเราจึงจะแก้กรรมได้ก็คือ จะทำสิ่งใดให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมา แล้วเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข พระพุทธเจ้าจึงตรัส ว่า เรา ตัด กรรมการกระทำว่าเป็นผลของกรรม เราตัดเจตนาว่าเป็นกรรมนะ คือสิ่งที่เรา ตั้งจิตเจตนาที่จะทำลงไปนั้นนั่นคือการกระทำ เมื่อทำไปแล้วมันก็จะก่อให้เกิดผลของกรรม นะ จะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะการกระทำของเรา เราก็ต้อง ประกอบ กรรมที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่านั่งทำประเพณีพิธีกรรมนะ ปฏิบัติไปตามรูปแบบแล้วมันจะหลุดพ้นมันไม่ใช่ รูปแบบหลอกลวง หรือรูปแบบที่ไม่ถูกต้องที่ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ก็มีมากมาย ในประเทศไทยเรา กว่าจะมีรูปแบบที่แน่นอนที่ทำให้เกิดการหลุดพ้นได้ก็ต่อเมื่อเกิดท่านพุทธทาสขึ้นมา เกิดหลวงพ่อเทียนขึ้นมา คิดค้นรูปแบบ นะ การที่จะ ปฏิบัติแล้วมันจะพ้นทุกข์ได้หลวงพ่อพุทธทาสจะไม่ชัดเจนเพราะท่านเป็น ผู้เผยแพร่แบบนักปราชญ์นะ ก็ ไม่ชัดเจนไม่แน่นอน จนมาเกิดหลวงพ่อเทียนเกิดขึ้นในโลกนี้นะ ท่านจึงพบวิธีการที่จะหลุดพ้นทุกข์ได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นการจะหลุดพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันต้องประกอบกรรมฐานที่ถูกต้องตามหลักการของพระพุทธเจ้าจึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะ ขอฝากไว้แด่ทุกคน